คุณสายันไพฑูรย์นะครับช่วยเคลียร์เรื่องสถานที่จอดรถนิดนึงครับตอนนี้ดนตรีนะครับเดินทางจากสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เข้าพุแคแล้วนะฮะ คุณสายันไพฑูรย์นะครับ เคลียร์พื้นที่เลยครับตอนนี้รถดนตรีนะเดินทางเข้าพุแคมาแล้วครับ โต๊ะจีนมาจากจังหวัดนครปฐมนะ อันนี้เครื่องปั่นที่ไหนเหรออ่าเครื่องปั่นนะเดี๋ยวดนตรีตามมา
โอ้โห
ครับตอนนี้กำลัง รับสมัครเกมกีฬาพื้นบ้านนะครับวิ่งผลัดสามขาชายผสมนะครับ ชายสี่หญิงสี่นะครับรางวัลชนะเลิศครับ ห้าร้อยบาทนะครับรองชนะเลิศสามร้อยบาทครับ ที่สามสองร้อยบาทนะครับวิ่งผลัดกระสอบชายหญิงนะครับผสมชายสี่หญิงสี่นะครับชนะเลิศเจ็ดร้อยบาทนะครับ ที่สองสามร้อยบาทที่สามสองร้อยบาทนะครับ เดินคนผลัดผสมชายหญิงนะครับ ชายสี่หญิงสี่นะครับชนะเลิศแปดร้อยบาทนะครับที่สองหกร้อยบาทแล้วก็ที่สามสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็เกมสุดท้ายครับ
อ้าวอีน่ะ
แข่งเรือบกผสมนะครับ
ยังยังไม่โดนเน็ตเลย
ชาย ชาย น่าจะชายสามหญิงสามนะครับ รางวัลชนะเลิศก็แปดร้อยบาทครับที่สองหกร้อยบาท
เขาห้ามบล็อกเขาบอกแล้วบอกแล้วบอกห้ามบล็อก
นะครับ ที่สามสี่ร้อยบาทนะครับก็ตอนนี้ยังรับสมัครอยู่นะครับ
เขาห้ามบล็อกลูกแรกลูกเสิร์ฟ
ก็ใครต้องการจะเป็นนักล่าฝันเกมกีฬาพื้นบ้านเรียนเชิญนะนี่ถ้าเข้าที่หนึ่งหมดสามเกมนี่ก็เข้าไปสองพันกว่าแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับ
นั่นแหละอีน่ะบล็อกโดนเน็ตแก
มาสมัครนะครับแข่งขันเกมกีฬาพื้นบ้านกันนะครับ
เจ็ดเท่าเจ็ดเท่า
ครับก็เรือบกผสมนะครับชายสี่หญิงสี่นะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งกติกาให้ทราบครับว่าแข่งเรือบกนี่ทำยังไงนะฮะ มันจะได้ไหมนะ อ๋อหกเมตรใช่ไหมอ่าได้ อ่าพอเชียนเชิญนะเจ้าเดี๋ยวไม่เสร็จใช่ไหม อ๋อยังนึกว่าเสร็จแล้ว
ทีนี้โดนโดนเน็ตไม่เป่านะ อยู่โดนเน็ตไม่เป่า ไม่บล็อกนี่ไง
โอ้ลูกเขาตีก็รู้แล้วออกลูก
มึงดูด้วยความสูงไอ้อีดอกเขาตีบอลน่ะ แต้มแต้มเท่าเองอ่ะแต้มไม่ห่างเลย เรียบร้อย
แจ้งข่าวดีให้เจ้าหน้าที่นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกของฟุตบอลรับทราบนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ บัตร เอ ที เอ็ม คลังปิดนะครับวันนี้เพราะนั้นไม่มีจ่ายเบี้ยเลี้ยงนะครับ อ่าเราเริ่มไม่อยากเก็บแล้วไว้ลูกวอลเล่ออกก็ออกไปมาเก็บกันเองแล้วกัน เออเบี้ยเลี้ยงไม่ออก เรียบร้อยแล้วคุณนายยันดนตรีอ่าเข้าที่แล้ว อ่าอ๋อเครื่องปั่นที่ไหน ครับก็ตอนนี้เข้ามาถึงพระบาทแล้วนะ
เฮ้ยถ่ายดิถ่าย
รถดนตรีจากสุพรรณกำลังแกไปอ้อมทำอะไรนครสวรรค์เข้าชัยนาท
หวยเอ้ย
ลอง
วิ่ง
บอยพี่ไก่โทรมา
ครับก็เย็นวันนี้นะครับก็มีโต๊ะจีนนะครับไว้เลี้ยงคณะนักกีฬาชาวตำบลบ้านป่านะครับ
เออ
ก็ตามจัดสรรจำนวนที่นั่งนะครับของแต่ละหมู่นะครับ
หารับวะ
แล้วก็เงินรางวัลเหรียญรางวัลนะครับแล้วก็ถ้วยรางวัลก็จะไปรับบนเวทีนะครับ ก็แจ้งให้ผู้คุมทีมคณะนักกีฬาได้รับทราบนะครับ
เออ
แต่ไม่ได้หมายความว่านะครับพิธีปิดท่านจะไม่มาร่วมนะครับต้องมาร่วมพิธีปิดด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่มาร่วมในพิธีปิดนะครับก็จะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลครับ
อะไรอ่ะ อีบ้า
โอ้ยทำไมปล่อยไหลจังวะ
ปล่อยไหลยังไงเราเสียเองเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
เราอ่ะเราเสียเองหมดเลย
เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงอ่ะมึงอ่ะตบไม่ดีอีบอส
เกมลุกเราก็รีบอ่าน
อีเหี้ย
เฮ้ยเล่นดีๆเฮ้ย
หนึ่งวอร์มเลย
เร็วเร็วเอาให้ได้ดิ
แทนเบิร์ดเลยหนึ่งวอร์มเลย เบิร์ดเบิร์ดมันมันเป็นตัวลงอยู่แล้วใช่ป่ะแทนเบิร์ดเลยเบิร์ดแทนไปก่อน
ไอ้มาก่อน
เดี๋ยวลงไปก่อนแล้วบอกกรรมการด้วย
จะตีหรือจะเซต
ใครก็ตีได้หมดพี่ก็ตีได้
มึงอ่ะตัวทำเสียแต้ม
ฮะ กระโดดไปมองไม่เห็นอะ
ใส่คอนแทคเลยเอาคนที่ไม่ใส่คอนแทคแดงลงไปเลย ถูกตัวเลยอ่ะ
ตาแดงแล้ว
ถอดตั้งนานแล้ว
จะเอานั้นแหย่ไปในตามันไม่แดงได้ไง
ขอสองรอบแล้วเนี่ยเวลานอก
คันตา
ต้องขอตั้งแต่ตามาทัน
เออบางลูกก็ไม่เห็นว่าโดนเลยนะ
อืมลูกนั้นน่ะไม่โดนนั่นน่ะ
เราก็ไป
ที่พี่อูบอกพี่อูมึงว่าไม่บอลมันโดน
เรามองตลอดแหละ
ลูกนั้นมันก็โดน
ไอ้วัวโดนบ่อย เออกระเป๋าไม่เป่ามั่ง
หรือเรา นิดๆหน่อยๆเรื่องกรรมการเราไม่สนใจเราเราพลาดเองให้เรา
แต่ไม่ซีเรียส เราเล่นเราเล่น
เอาตรงที่เราพลาดแล้วแก้ตรงนั้นถูกหายเลย
เอามาเอามา
เออมันอยู่ตรงไหน
เอาเบอร์
เอาเปลี่ยนเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเพิ่งให้เบิร์ดลงไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
มึงเอาให้ได้นะเบิร์ด
ไปดิ